เมนูรสเด็ดเนาะ
หากินยากเด้พี่น้อง
โอ้ นี่ครับ มีไข่พร้อมนี่
โอ้
บ้านนอกครับ
บ้านนอกพี่น้อง เฮามีเมนูมื้อนี้ก็ได้ คั่วไว้เรียบร้อย ปลากดครับพี่น้อง จิแกงปลากดครับพี่น้อง ต้ม แกงต้มนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ขาดอะไรนะพี่น้อง ปลาร้าเนาะ ปลาร้า ตามด้วย
ผงนัว ผงนัว
ตามด้วยผงนัวเนาะ เนาะ ตามด้วยเนาะ
เล็กน้อย
น้ำปลาบ่
เออ
อ๋อ
เออ ตื่มมัน
โอเค โอเค
เดือดแล้ว โอ้ ปลาได้บ่เนี่ย
เอา นี่แหละครับ
เนี่ย
เอา โอ้ย นี่ครับ เชฟไส้กะ ปลาขม ปลาขม อย่างใหญ่เลยพี่น้อง เอา ย่านบ่เดือดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย พี่น้องกำลังเดือดครับ
ผักติ้ว
โอ้ย สมไปรวยเนาะพี่น้อง
ผักติ้ว
นี่ครับ
ใส่กับหยังก็แซ่บ
โอ้ เอาการออกกันหมอ ยกเว้นเอาการใส่ <laughs> นะ เฮ้ย
ผักติ้ว สูตรง่ายๆเลยมื้อนี้
แม่นอยู่ครับพี่น้อง กำลังเดือดครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้โหย เชฟวิ เชฟไส้เด้อ บ่แม่นเชฟวิไส้มื้อนี้
สงสัยไปทะเลาะกับแม่บ้านมา
สงสัยทะเลาะกับไอ้ห้องน้ำมาบ่ <laughs> เฮ้ย พี่น้อง เอา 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 พี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ย ไฟก็ได้ <laughs> เนาะ ครับ
แกงปลากด
แกงปลากด แกงปลา ภาษาไทย โอ้ย ไฟไหม้เฮ้ยหมอ
ภาษาไทยอีหยัง
ไฟสิไหม้
ภาษาไทย ปลากด ปลาคัง
ปลาคัง
ปลาคัง เออ ปลาคัง
ปลาคัง ปลาคังน้อย
โอ้ บ่แม่นมีไข่นำบ่เนี่ย
ปลาคังน้อย
รู้สึกว่า
มีไข่ มีไข่
มีไข่นำ โอ้
นี่ครับ ไข่มันอยู่มุมนี้ครับ นี่ครับโอ้ย
แซ่บ
เห็นบ่
เอ้า เชฟใส่ บ่ใส่เสื้อคือเก่า สไตล์เก่า โอ้ย เป็นจังได๋
โอ้ เข้าท่าคือเก่า
อ้าว หัวก็อยากเริ่มล้านนะจังหน่อย <laughs> เฮ้ย ไฟไหม้โทรศัพท์ เออ เอาเลยหมอ แซ่บแซ่บ
เอา โอเคพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย แกงปลากดเลยพี่น้อง
บ้านนอกบ่ บ้านชื่อหยังล่ะ
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู
โอ้ หนองบัวลำภู โอ้ ต้องให้มีคน ต้องมีล่ามแปลบ่ ฮะ โอเค เรียนอยู่ ป.ใด
ป.4 ครับ
ป.4 อ๋อ โอเค หมอไหนได้สั่น
อยู่อนุบาลครับ
โอ้ โอ้ โอเค โอเค เอา เป็นไง เบิ่งแล้วเป็นจังได เป็นตาแซ่บบ่
ตาแซ่บครับ
ตาแซ่บครับ เว้าให้มันมีความมั่นใจได้ไหม
แซ่บ
บาดนี้ ได้เวลาบาดนี้ สิชิมแล้วบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
เดือด
โอ้ย เมนูรสเด็ดเนาะ
หากินยากเด้พี่น้อง
โอ้ นี่ครับ มีไข่พร้อมนี่
โอ้ โอ้ ไข่นำบ่
แม่นแม่นแม่น นี่นี่ โอ้ย นี่นี่ โอ้ย พี่น้อง สุดยอดเลย เอาพี่น้องไป ได้เวลากินข้าวแล้วบาดนี้ เอาพี่น้อง บาดนี้มีแฟนคลับ FC มาจากหนองบัวลำภูเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดนี่ คือพา FC ตัวน้อยมานำบาดนี้ พี่น้อง สนหิวข้าว หิวบ่ หิวข้าวบ่ หิวครับ <laughs> เฮ้ย อ่ะพี่น้อง เป็นไงบ่าวเจนนี่ มื้อนี้
แซ่บแซ่บ
โอเคพี่น้อง โอ้ย บ่ได้นอโทรมาตามบัดนี้ เอาโอเคพี่น้อง ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ก่อน
เพิ่นว่าจั่งใดแซ่บ
เออ ถ้าว่าบ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บ นี่พี่น้อง โอ้ย
แซ่บหลาย
เป็นจั่งใด แซ่บหลายบ่ คันบ่แซ่บบ่ให้ทิปเด้ คันว่าบ่แซ่บ <laughs> เฮ้ย บังคับครับ บังคับ FC <laughs> แซ่บ แซ่บ เอา แซ่บหลายตัวนี่ กินบ่ปากบ่ติงไง <laughs> เอาโอเคพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคือเก่าครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อุ้ย ไปครับ เข้ากันบาดนี้ อุ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง